อยากให้ชีวิตดี ทำสี่สิ่งนี้ทุกวัน หนึ่ง เริ่มต้นและจบวันด้วยการขอบคุณ ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนที่โชคดี ที่ได้ตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าครับ มีคนนับไม่ถ้วนนอนไปแล้วไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกเลย ขอบคุณที่ยังหายใจได้ ขอบคุณที่มีอาหารมีงานทำ ขอบคุณที่มีที่อยู่อาศัย ขอบคุณที่อยู่รอดปลอดภัยมาได้ทั้งวัน และเมื่อถึงเวลาเข้านอน ขอบคุณที่พบกับสิ่งดีๆในวันนี้ แต่ถ้าเกิดวันนี้มันเป็นวันที่ไม่ดี ก็ขอบคุณที่ให้บทเรียนและประสบการณ์ครับ เพราะเราย่อมเข้าใจได้ดี หนึ่งวันร้ายที่เรามีไม่ได้ทำให้ชีวิตต้องไม่ดีไปทั้งชีวิตครับ สอง อยู่เงียบๆคนเดียว เวลาอยู่กับคนอื่น เราคิดคำถามเพื่อให้คนอื่นเขาตอบ หรือเราต้องคิดหาคำตอบที่คนอื่นถาม เราไม่เคยคิดคำถามให้ตัวเองตอบ หรือตอบคำถามที่ตัวเองถามเลยนะครับ จนกว่าเราจะได้อยู่คนเดียวเงียบๆ ซึ่งเป็นเวลาที่เราจะได้ทบทวน ไต่ถาม ค้นหาความจริง ถึงสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้และเป้าหมายชีวิต ว่ามันมาถูกทิศถูกที่ถูกทางแล้วหรือยัง อยู่กับคนอื่นได้ความสนุกสนานครื้นเครง แต่ถ้าอยู่กับตัวเองเราจะได้ทบทวนอีกมาก เพราะได้รู้จักตัวเองครับ สาม ให้เวลากับหนังสือดีๆ หนังสือดีๆหนึ่งเล่มอาจจะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนอนาคตของคนคนหนึ่งไปก็ได้นะครับ เพราะหนึ่งบรรทัดทองของหนังสืออาจจะทำให้คนคนหนึ่งกลับตัวปรับตนเป็นคนคนใหม่ เพราะชุดความคิดในชีวิตของเขาเปลี่ยนไป การได้อ่านหนังสือดีๆก็เหมือนกับการขุดหาสมบัติอันล้ำค่า เพราะจะได้มาซึ่งปัญญาครับ และเมื่อมีปัญญาจะทำให้เราอยู่ได้ต่อไป เพราะปัญญาจะนำมาซึ่งทรัพย์ที่ได้มาแบบไร้กำหนด มีเงินใช้ไม่นานก็อาจจะมีวันหมด แต่มีปัญญาใช้ปัญญาหาทรัพย์ได้อนันต์ไม่มีวันหมดครับ สี่ ให้เวลากับครอบครัวและมิตรภาพ บางคนเอาแต่มองตรงไปข้างหน้า ทำแต่งานหวังความสำเร็จและเงินตรา พอวันหนึ่งถึงเป้าหมายขึ้นมา ได้ขึ้นเป็นผู้บริหารใหญ่หรือได้เป็นเจ้าของกิจการ แต่ครอบครัวแตกกระจาย เพื่อนฝูงกลายเป็นคนแปลกหน้า มีปัญหาสุขภาพที่น่ากลัว เพราะมัวทำแต่งานครับ แล้ววันหนึ่งเมื่อมองกลับไปถึงได้สำนึกว่าเงินตราความสำเร็จที่ได้มา ทดแทนครอบครัวที่แตกสลาย สุขภาพที่พังทลาย และมิตรภาพของมิตรสหายไม่ได้เลยครับ